ขยับไปดูเรื่องของการทำประชามติกันบ้างค่ะคุณผู้ชมที่วางกรอบคร่าวๆไว้ว่าวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ใกล้เข้ามาแล้วเราจะได้ทำหน้าที่ในฐานะประชาชนที่จะต้องไป
ใกล้เข้ามาแล้ว ครับ
ลงประชามติกันนะคะว่าจะรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญซึ่งตอนนี้ทางกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็ได้ส่งร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขปรับปรุงไปให้กับทางกกต.เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมทางฝั่งของกกต.ขณะนี้นะคะก็ได้เดินหน้าเรื่องของการทำประชามติแล้วได้มีการเรียกประชุมผอ.การเลือกตั้งทั่วประเทศเลยค่ะก็เตรียมที่จะไปมอบนโยบายในการจัดออกเสียงประชามตินะคะทางกกต.ถือโอกาสนี้ชี้แจงประชุมกับผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดค่ะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั่วประเทศที่ต้องไปคุยกันเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้มีการซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการออกเสียงก่อนจะได้เข้าใจขั้นตอนหลักการทำประชามติที่ถูกต้องนะคะ แล้วเวลาไปจัดทำประชามติจริงๆเนี่ยจะไม่ได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดขึ้นค่ะก็ใช้สถานที่ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะคุณสมชัยคุณสุภชัยสมเจริญประธานกกต.มอบนโยบายตอนหนึ่งก็กล่าวนะคะว่าพูดถึงเรื่องของการออกเสียงประชามติคราวนี้อยากจะให้ทางฝั่งของกกต.จังหวัดนะคะจะต้องยึดหลักสุจริตเที่ยงธรรมและจนถึงขณะนี้เนี่ยกรอบนโยบายขออภัยค่ะกรอบระยะเวลาที่จะต้องทำประชามติเนี่ยยังคงยืนพื้นก่อนเอาไว้ที่วันที่เจ็ดสิงหาคมแต่ว่าจะขยับสับเปลี่ยนวันไหนเดี๋ยวอาจจะมีการคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนฝั่งของคุณธีรวัฒน์ธีรโรจน์วิทย์กรรมการการเลือกตั้งก็บอกว่าการทำประชามติเนี่ยเป็นภารกิจที่ค่อนข้างสำคัญมากแล้วกกต.ก็วางยุทธศาสตร์เอาไว้โดยใช้หัวข้อดอกไม้หกสิบห้าล้านบานสะพรั่งหลักการนี้จะเป็นหลักการสำคัญที่ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงกันทำประชามติให้ได้มากที่สุดทางฝั่งของกกต.เขาก็จะไปรณรงค์ไปประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเข้าใจแล้วก็เตรียมที่จะให้บริการที่มีความสะดวกรวดเร็วกับประชาชนด้วยคุณอัจวินเห็นบอกว่าจะมีการขยายระยะเวลาการลงประชามติออกไปอีกหนึ่งชั่วโมง
ครับ ใช่ครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยออกมาลงประชามติมากที่สุดนะครับแล้วก็เน้นย้ำเลยนะครับไปถึงผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดนะครับคือต้องทำงานกันอย่างเต็มที่ภายใต้งบประมาณนะครับที่ตั้งไว้เนี่ย
ค่ะ
สามพัน ล้านบาทคุณต้องใช้ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากที่สุดนะครับนอกจากนี้ครับทางรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการกกต.อีกหนึ่งท่านนะครับก็บอกนะครับว่าการทำงานของกกต.เรื่องการออกเสียงประชามติตอนนี้หลายฝ่ายแน่นอนนะครับถูกจับจ้องจากทุกฝ่ายเลยก็ว่าได้โดยผลนั้นก็จะต้องประสบความสำเร็จและก็เกิดความเรียบร้อยด้วยเหตุนี้นะครับก็ขอมอบเขาบอกว่าเป็นนโยบายสามป สามปคืออะไรกันบ้างคุณผู้ชมครับเริ่มกันก่อนปที่หนึ่งก็คือประชาชนนะครับจะต้องได้รับความสะดวกในการใช้สิทธิ์กกต.นะครับอย่างที่คุณสุชาดาบอกเลยว่าขยายเวลานะครับในการใช้สิทธิ์เพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ คือปกติเวลาเราเลือกตั้งใช่ไหมคุณอัศวินเราจะต้องมาแปดโมงจนถึงสามโมงก็จะปิดหีบคราวนี้ขยายให้หนึ่งชั่วโมงอาจจะเป็นเพราะว่าบางคนทำงานครึ่งวันเป็นไปได้ไหมก็อาจจะได้มาใช้สิทธิ์ได้
สามโมงไหม ปิดหีบแล้ว ครับก็ต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับจากจะปิดหีบเนี่ยสามโมงไปเป็นสี่โมงเย็นนอกจากนี้เขาจะมีจุดลงคะแนนแบบเคลื่อนที่ด้วยนะครับคอยไปอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการคนชรานะครับเบื้องต้นเนี่ยก็อยู่ระหว่างการจัดทำอยู่นะครับว่าจะไปที่ไหนอาจจะไปที่บ้านพักคนชราที่บ้านบางแคอันนี้คือปที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนปที่สองนะครับคือประชามติอย่างเที่ยงธรรมโดยกกต.นะครับก็มีหน้าที่เปิดโอกาสให้ฝ่ายทุกฝ่ายนะครับมาแสดงความคิดความเห็นและให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่เพียงพอในการตัดสินใจนะครับนอกจากนี้เองก็บอกเลยว่ากกต.ต้องทำให้สังคมมีสติโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะไปจัดพิมพ์เอกสารคำอธิบายร่างรัฐธรรมนูญก็จะส่งไปยังครัวเรือนต่างๆทั่วประเทศนะครับพร้อมกับร่างรัฐธรรมนูญเอกสารชุดนี้ถามว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็มีขั้นตอนการออกเสียงประชามติจะมีขั้นตอนอย่างไรนะครับมีการสรุปสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญด้วยรวมถึงความเห็นนะครับของฝ่ายที่ทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยและการชี้แจงของกกต.นะครับเกี่ยวกับการทำประชามติครับ
ค่ะพูดถึงประเด็นเรื่องการเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองบางกลุ่มนะคะที่ออกมาแสดงท่าทีว่าไม่เห็นด้วยกับกับรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดนะคะแล้วก็รณรงค์ไม่ให้
คือไม่เอาเลยอ่ะ
ไม่เอารัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วก็อย่าไม่อยากที่จะไปทำประชามติด้วยนะคะประเด็นนี้ทางกกต.ก็พูดถึงเรื่องนี้คุณผู้ชมว่าอะไรที่ทำได้และทำไม่ได้ในการรณรงค์ออกเสียงประชามติที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเช่นแบบนี้ค่ะถ้าเกิดไปพูดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีหรือไม่ดียังไงสามารถทำได้อันนี้ทำได้นะพูดถึงข้อดีข้อเสียของร่างรัฐธรรมนูญคาดการอนาคตว่าทิศทางของประเทศจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะอันนี้ทำได้อันนี้คือสิ่งที่กกต.บอกนะคะแต่พูดสิ่งที่ไม่เป็นความจริงหรือว่าพูดเท็จเนี่ยคุณผู้ชมรวมถึงการปลุกระดมให้เกิดความวุ่นวายภายในประเทศข้อนี้นะคะกกต.ย้ำเลยว่าคุณไม่สามารถทำได้นะ
ครับ ครับ คือทำไม่ได้เลยทำแล้วมีความผิดนะ
ใช่ค่ะมีกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ด้วยแล้วทางกกต.ก็จะเปิดโอกาสให้องค์กรและผู้ที่ต้องการรณรงค์เรื่องการทำประชามติไปจดแจ้งกับกกต.ทั้งฝั่งของพรรคการเมืองหรือภาคประชาสังคมเนี่ยอย่างฝั่งของกองทัพบกจำได้ไหมคะคุณอัชวินที่บอกว่าจะให้นักศึกษาวิชาทหารหรือว่ารอดอเนี่ยมาช่วยสร้างความเข้าใจในการทำประชามติให้กับประชาชนด้วย
ครับ ครับตกลงเรื่องนี้เองนี่ต้องคอยดูนะมี
ค่ะ
ข้อบังคับหลายอย่างนะครับส่วนปที่สามอ่า
ข้อสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของการออกเสียงประชามติจะต้องมีคุณภาพ แล้วข้อนี้เนี่ยทางกกตบอกว่าเป็นข้อที่หนักใจทำน่าจะทำได้ยากที่สุดด้วยนะคะคือสิ่งสำคัญเลยเนี่ยจะทำยังไงให้เวลาส่งเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญไปตามครัวเรือนต่างๆแล้วประชาชนเปิดอ่าน
ยากที่สุด อ่านแล้วเข้าใจนะ
แล้ว อ่านอย่างแล้วต้องอ่านอย่างเข้าใจด้วยเหรอคุณอัชวินจะทำยังไงเนี่ยคือสิ่งที่กกตกำลังหารือร่วมกันอยู่
ใช่ครับ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบ้านข้อสำคัญของกกต.นะครับเพราะว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ก็เป็นเนื้อหาที่ใช้ภาษากฎหมายนะครับคนทั่วไปอาจจะเข้าใจค่อนข้างยากสักหน่อยนะครับอย่างหนึ่งประเด็นที่อยากให้ตามกันต่อคือคำถามพ่วงประชามติโอ้โหช่วงนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่สปทเนี่ยเสนอมาแล้วนะครับให้สวโหวตเลือกนายกได้เรื่องนี้ต้องรอดูกันนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าขั้นตอนยังไม่จบเดี๋ยวรอที่ประชุมสนชเจ็ดเมษายนเป็นคนเคาะสุดท้ายว่าจะมีคำถามนี้หรือว่าจะมีคำถามอื่นกันแน่
ค่ะ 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 ค่ะหลายคนก็กังวลว่าคำถามพ่วงเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปย้อนแย้งกับรัฐธรรมนูญที่เป็นฉบับตัวหลัก
โอ้ถ้าไปถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวหนักเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่
ต้องไปแก้กันวุ่นวายอีก
คือไม่ใช่แก้แค่บทเฉพาะกาลนะครับต้องไปแก้ในตัวเนื้อหาจริงๆครับเดี๋ยวรอดูกันเจ็ดเมษายนนะครับน่าจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ